คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้กันหน่อยนะครับที่จังหวัดยะลาที่จังหวัดนราธิวาสคุณผู้ชมมีการแชร์ภาพในโลกออนไลน์เป็นภาพเหตุการณ์ผู้ก่อเหตุไปจุดไฟเผาบริเวณมัสยิดที่อำเภอจะแนะนะครับมีการไล่เลียงเหตุการณ์บอกว่าตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมจนถึง หนึ่ง กันยายนเกิดขึ้น หก เหตุการณ์ด้วยกันครับภาพนี้เนี่ยคุณผู้ชมเกิดขึ้นวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาก็คือเมื่อวานนี้ช่วงเวลาเนี่ยประมาณสัก ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบห้านาทีคุณผู้ชมลองดูจากตัววงกลมสีเหลืองๆเนี่ยนะครับตัวสี่เหลี่ยมสีเหลืองที่มีการ มาร์กไว้เนี่ยคุณผู้ชมเป็นผู้ก่อเหตุประมาณสัก สี่ถึงห้า คน นำยางมาวางไว้กลางถนนแบบนี้หลังจากนั้นปรากฏว่าก็จุดไฟเผาทันทีครับแบบนี้ ซึ่งจุดนี้ตามรายงานข่าวเนี่ยเป็นมีพบข้อมูลบอกว่าเกิดขึ้นที่บริเวณมัสยิดแห่งหนึ่งที่อำเภอจะแนะจังหวัดนราธิวาสเมื่อวานนี้เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบห้านาทีด้วยครับ ขณะเดียวกันมีรายงานข่าวด้วยนะครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยคุณผู้ชมคือเป็นการลักษณะของการเผายางรถยนต์แล้วก็มีการวัดวางวัตถุต้องสงสัยจริงๆแล้วเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ก็คือ สิบเก้านาฬิกาห้าสิบนาทีนี่คือเหตุการณ์แรกเกิดขึ้นที่ตำบลโต๊ะเดงอำเภอสุไหงปาดีจังหวัดนราธิวาสนี่คือก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ในคลิปที่คุณผู้ชมได้เห็นเมื่อสักครู่นะครับ ส่วนเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบห้านาทีครับก็เกิดเหตุระเบิดหน้าธนาคารธกส ที่ถนนเพชรเกษมตำบลบาเจาะอำเภอบาเจาะจังหวัดนราธิวาสนี่คือเหตุการณ์เมื่อวานนี้นะคุณผู้ชมคือไล่เลียงกันมาตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณสักหัวค่ำทุ่มกว่าๆหลังจากนั้น ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบห้านาทีก็เกิดเหตุการณ์ที่สองนะครับ
ครับพ้นเที่ยงคืนแป๊บเดียวเท่านั้นเองครับเที่ยงคืนห้านาทีที่ผ่านมาเนี่ยคุณผู้ชมก็เกิดระเบิดหน้าธนาคารธกสที่หมู่หนึ่งตำบลจวบอำเภอเจาะไอร้องจังหวัดนราธิวาสจากนั้นตอนเที่ยงคืนสามสิบนาทีก็มีเหตุการณ์เผาบริเวณตลาดดูทรงยอหมู่ที่หนึ่งตำบลดูทรงยออำเภอจะแนะจังหวัดนราธิวาสนะครับและในเวลาเดียวกันก็คือเที่ยงคืนสามสิบนาที
อืม
มีเหตุระเบิดตู้ เอ ที เอ็ม หน้าอบต.ตะมะยูงหมู่สามตำบลตะมะยูงอำเภอศรีสาครจังหวัดนราธิวาสกราฟิกที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยทางเพจสวทยะลามีการนำมาเผยแพร่เอาไว้นะครับแล้วก็ล่าสุดทางสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนราธิวาสนะครับแจ้งว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงมีการปิดกั้นพื้นที่หลายจุดพยายามที่จะตรวจสอบแล้วก็เก็บรวบรวมพยานหลักฐานพร้อมกับขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนในพื้นที่ ถ้าเช้านี้พบเห็นวัตถุบุคคลหรือสิ่งผิดปกติใกล้บ้านโทรแจ้งสายด่วน หนึ่งสามสี่หนึ่ง นะครับหรือว่าโทร หนึ่งเก้าหนึ่ง ได้ทันทีเลยนะครับ
ค่ะไม่ใช่เพียงแค่นราธิวาสนะคะคุณผู้ชมเพจสวทยะลากรมประชาสัมพันธ์เนี่ยยังได้มีการรายงานนะคะบอกว่าเกิดเหตุระเบิดตู้ เอ ที เอ็ม ที่บ้านบันนังสตาอำเภอกาบังบันนังดามาอำเภอกาบังจังหวัดยะลาด้วยนะคะแล้วก็ต่อเนื่องกับเผายางรถยนต์บริเวณถนนสายยะลาบ้านเนียงแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะคะที่มีการรายงานที่จังหวัดยะลานะคะคุณผู้ชมที่ยะลาเนี่ยก็บอกว่าเกิดเหตุระเบิดตู้ เอ ที เอ็ม บริเวณปั๊มบุดีฝั่งขาเข้าเมืองยะลาด้วยนะคะดังนั้นคุณผู้ชมต้องติดตามนะคะสถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ตอนนี้มีรายงานนะคะเกือบเกือบทุกจังหวัดเลยนะคะแล้วก็มีรายงานด้วยนะคะที่ตู้ เอ ที เอ็ม บ้านปูยุทธอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีก็มีเหตุระเบิดเช่นเดียวกันนะคะ
สรุปตอนนี้น่าจะครบ สาม จังหวัดเลยนะครับที่มีรายงานเหตุเกิดขึ้นช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นยะลาปัตตานีและนราธิวาสเดี๋ยวติดตามสถานการณ์เช้านี้กันต่อนะครับ